ที่เห็นคู่รักแมทธิวลิเดียสะบักสะบอมแบบนี้ เพราะทั้งคู่ต้องมารับบทหนักในมิวสิกวิดีโอเพลงรู้ซิงเกิลใหม่ของบีพีรพัฒน์ในฉากวิ่งหนีผีซอมบี้ แต่สุดท้ายสาวลิเดียก็หนีไม่พ้นต้องกลายเป็นซอมบี้ด้วยอีกราย จนเป็นที่มาของการพิสูจน์รักแท้ของฝ่ายชาย ว่าจะเหมือนเดิมหรือไม่ในมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ค่ะ
ผมว่าการที่เป็นซอมบี้มันเป็นเหมือนเป็น symbolic อย่างหนึ่งคือมันแทนได้หลาย
เป็น symbolic ใช่
ๆ อย่างสำหรับคู่รักจะเกิดอะไรขึ้นหรืออะไรแล้วแต่ใช่
ใช่ ป่วยก็ได้หรือว่าอะไรก็ได้เนอะ
มันเป็นการถ่ายทอดในอีกแบบหนึ่งซึ่งก็ feel ก็รู้สึกได้เมื่อเราเล่นกับคนที่เป็นแฟนเราจริง
อืมใช่ใช่
ๆ มันก็คงจะเป็นอะไรที่ซาบซึ้ง
มี love scene ด้วยอ่ะ
ว้าวว้าวว้าวเฮ้ย
พี่เบียร์
ซึ่งเลิฟซีนที่ว่านะคะก็เป็นฉากที่ทั้งคู่สวมชุดวิวาห์แถมโชว์หวานจูบจริง จนคนทั้งกองถ่ายแอบอิจฉาไปตามๆกัน โดยเฉพาะบีพีรพัฒน์ที่เชียร์ให้ทั้งคู่เข้าพิธีวิวาห์เพราะความรักบ่มเพาะสุกงอมเข้าสู่ปีที่ 8 แล้วล่ะค่ะ
มีใส่ชุดแต่งงานแล้วก็มีป้อนเค้กกันอะไรเงี้ยก็เป็นครั้งแรกของพวกเราที่ได้มาใส่ชุดแบบ wedding อะไรเงี้ยค่ะ
รักมากเลยอยากให้ใส่เร็วๆ
นี่ไง
เยอะเลยชอบ
ไม่อยากถอดเลย ไม่ยอมถอดเลย
ไม่แต่ก็บอกว่าหลายเทคเพราะมันต้องจูบจริงอะไรจริงอะไรเงี้ย
ส่วนทั้งคู่จะได้สวมชุดวิวาห์ในชีวิตจริงเมื่อไหร่ ก็คงต้องรอให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์รักกันต่อไปค่ะ